สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาผัด ข้าวแบบญี่ปุ่นนะคะ ข้าวผัดกระเทียม อันนี้ก็คือข้าวหอมมะลิ ที่เย็นแล้วนะคะ เราก็เหยาะซอสฝาส้มลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ใส่ไปในข้าวเลย แล้วก็ ซอส นี่นะคะ ซอส คิกคูแมน คิกคูแมน ป้าเตรียมไว้แล้ว ใส่ลงไปหน่อยนึง เดี๋ยวจะเค็มจัดเอาแค่นี้ก่อน น้ำตาลทราย1ช้อนชา รสดี นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปผัดกันได้เลยจ้า ค่ะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยกระเทียมป้าบอกก่อนนะ เราต้องหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ ทุบไม่ต้องทุบนะคะ หั่นเป็นแว่น ต้นหอมก็หั่นแบบนี้ค่ะ เราก็เจียวกระเทียม ป้าอยากจะบอกว่าการที่เราจะผัดข้าวเนี่ย ตัวเวลาเราทำกระเทียมเนี่ย ไม่ให้เหลืองนะคะ ไม่ให้เหลือง กระเทียมเราแค่พอเหลืองๆนิดๆก็ใช้ได้แล้ว เอาข้าวลงเลยค่ะ ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะโรยปิดไฟเลย ปิดไฟเลย โรยต้นหอมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเหลือไว้โรยหน้าหน่อยนึง กล้องไม่ค่อยเห็น เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ ค่ะ ผัดเสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดกระเทียมนะคะ น่าทานไหมคะ แล้วก็ทานกับปลาซาบะ ปลาซาบะพร้อมด้วยปลาผัดหวานตัวเล็กค่ะ เสร็จแล้วค่ะ